มาดูเกมรับของทนายต่อยนะครับ
พร้อมนะครับ สามหก
เหลี่ยมข้ามหัวแปรครับลิทเจโมเซิร์ฟมาครับโอ้สมุยยกขึ้นไปห่างครับ โอ้โหติดซ้ายน้องนิกโรยมาลิทเจโม แปรข้ามมาก่อนนะครับเอาใหม่ครับสมุยโยกไปหัวเสา ตีติดหลังเท้าทันไหมน้องนิก เอายังไงเอาใหม่ทนายต่อย ตียังติดเกี่ยวลิทเจโม ตียังไม่ตายครับเอาสมุยโรยไป ตีลงฝั่งตัวเองโอ้โห หมดแรงแล้วทนายต่อยครับ โอ้คีดอกครับ ไม่ตายครับฝั่งนู้นนะครับ โอ้ สี่ต่อหกครับสกอร์นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สี่หก
อ่าครับดูลิทเจโม ดูสมุย ตีน้องนิกยังเก็บได้ครับ ดันมาใหม่ครับ เอาขยับอีกหนึ่งแต้มครับ
ได้แต้ม
เริ่มไม่มีราคาแล้วลิทต้องเอาแล้วครับ
พร้อมนะครับ ห้าหก
ห้าต่อหกครับแต้มตามครับราคาต่อครับโอ้โหราคาแพงเหลือเกินครับราคาแข็งมากครับลิทสุรินครับ ตีออกหลังไปเองนะครับทนายต่อยนะครับ
ออกครับได้แต้ม
สกอร์หกเท่ากันนะครับ
หกหก
ลิทเจโมครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรเอา โรยขึ้นไปครับสมุยสวย เกี่ยวได้ครับตรงนี้ดูลิทสุริน ตีหาทนายต่อยครับ ต้องแก้ไขครับตรงนี้แก้ไขครับ มาครับนิกโยงมา ปักลงไปครับเอาแล้วขึ้นนำแล้วครับ
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อมนะครับเจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับมาครับนายต่อยเล่นเองครับ ตีหยอด เอาครับจะแต้มไหมล้นไปนะครับนิกสมุยงัดขึ้นมาทนายต่อย อ่าเบรกเกมไว้ก่อนนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ พร้อมนะครับ หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ แทงไปขวาครับน้องนิกครับ โรยมาหัวเสา โอ้สะกิดลงไปครับยังไม่โดดเลยครับลิสุรินนะครับ
เปลี่ยนไปครับ
<laughs> เสิร์ฟไม่กินเขาหรอกนะครับสมุยบอกนะครับ
พร้อมนะครับ เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกนะครับ มาหาทนายต่อยนะครับ โรยขึ้นไปสวยครับตรงนี้ ติดเขียวครับโอ้โหยืนรับสบายเลยครับ ทนายต่อยมา
ได้แต้มครับ
โอ้เก็บลูกล้นก็ไม่ได้ครับทนายต่อยนะครับ กล้ามาสู้กับไอ้ฤทธิ์สุรินทร์เลยนะครับทนายต๋อยนะครับ
พร้อมนะครับ แปดหก
แปดต่อหกครับ ไม่ข้ามครับโอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ใจยาวาวุ่น ใจยาวาวุ่นนิ่งๆไป
พร้อมนะครับ หกแปด
หกต่อแปดครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่งครับ
พร้อมนะครับ แปดหก
แปดต่อหกครับปั่นมาหาทนายเปิดไม่ดีนะครับโอ้ยกไปล้นนะครับล้นแล้วครับล้นแล้วครับดูฤทธิ์สุรินทร์ ตีเข้าหัวเลยครับเปิดไม่ออก
ได้แต้ม
แม่ลากก็ไม่ได้นะครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับฤทธิ์สุรินทร์ หมดแรงนะครับจะเป็นลมนะครับทนายต๋อยนะครับ
พร้อมนะครับ เก้าหก
เก้าต่อหกครับ มาหาสมุยเลยนะครับ
ดันเข้าไป โดด เออ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ พร้อมนะครับหกเก้า
เร็ว ไปโดด
โอ้โหลูกนี้เก็บได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่ง
พร้อมนะครับ เก้าหก
เก้าต่อหก
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ พร้อมนะครับ หกเก้า
โอ้โหตีลูกเมื่อกี้
ได้แต้ม
นิ่งๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน
สวัสดีพี่กำด้วยนะครับ
พร้อมนะครับ เจ็ดเก้า
เอาเปิดนะครับทนายต๋อย
แต้มโดดสูง เออ
ได้แต้ม
โตโดดได้สูงเนี่ยทนายเจ้าโดดได้สูง ไอ้ไอ้เนมไอ้เนม ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
พร้อมนะครับ แปดเก้า
ยกเลิกแล้วเพราะว่าเพราะว่าเล่นเล่นฝั่งเดียวกัน
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้สกอร์ยังสูสีอยู่
มาทีแล้วไม่รู้ผมไม่เล่นฝั่งผมเดี๋ยวแม่เขาไปแกฝั่งผมทำไม
ล็อกไว้นะ ล็อกไว้นะมันมาดีแล้วนะ
ทักทายครับนั่งแค่นั่งแคร่แลควายครับยินดีต้อนรับนะครับเพจตะกร้อโนเนม
พร้อมนะครับ เก้าแปด
ขึ้นน้อง
นะครับเอา
กระโดดกระโดด
ดูทนายต่อยครับซับ
เอ
โอ
อแค่นั้น
้
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ เริ่มล็อกอยู่แล้วนะครับ
เล่นดีมันจ้องให้ก่อนนะ เล่นดี ไปลูกเสิร์ฟดีๆล่ะลูกเสิร์ฟมีพลังเลย
พร้อมนะครับ แปดเก้า
แต่ว่าทนายต่อยนะครับ
ถอยไปถอยไปถอยไปไป
โอ้โห
โอ้ย
เปลี่ยนทรงนะครับ
ตัวก็ต้องไปเบียดสมุยนะอย่าให้กังวลตัวก็ต้องเบียดสมุยเลย
กูก็คุยอยู่กูก็คุยกับยู
เก้าต่อแปดครับ
ไปเล็งเข้าไป กระโดดกระโดดกระโดด
เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่
เปลี่ยนทรงเอาใหม่นะครับแล้วก็เข้านะครับ
เอาใหม่ครับ แล้วก็เข้าในเอาใหม่ทุกกรณีนะครับ
ฝั่งนู้นได้เสิร์ฟนะครับเอาใหม่นะครับ
พร้อมนะครับ เก้าแปด
เก้าต่อแปดนะครับ ไปดิเดินไปให้สุดดิมันหยุดทำไม
กระโดดกระโดด
กิดเกี่ยวไม่ทันนะ
เออ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ครับ
ถ้ามันกระโดดแล้วมันได้เปอร์เซ็นต์เนาะเฮ้ย ฟังเสียงพี่ เออไปมีโดงมีเบามีเบา
พร้อมนะครับ
โดงดิโดงดิ
แปด เก้า
แปดต่อเก้าครับทนายต่อย
เออ สวย กระโดดกระโดดกระโดด เออ ถอยมาถอยมา
หยอดทนายต่อยต้องเล่นเองครับ
โอ้ยอย่าหยอดที่บักหำ
เมื่อที่หนาวแล้ว
โอ้ยสูงๆไว้ กระโดดกระโดด
ยังติดเกี่ยวนะครับ
โอ้ยมึงจะโดดไปปานนี้เว้ย ปล่อยเอ้ยโดด
ตีเบาๆ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
แล้วไปเจาะนี่ยัง โดดแล้วไส้ตั้มเลยพี่ ก็โดดแล้วไส้เลย เออคอย เออ ล็อกไว้ล่ะล็อกไว้ล็อกไว้
เอฟ ซี พี่หลังครับขอบคุณมากครับป๋านะครับ
โดดแล้วไส้เลยนะไม่ต้องรอนะ
ก็บอกประโยคนี้ไปเลยขั้นเสือดีๆกับ เสือดีๆกับได้
นักกีฬาพร้อมนะครับ เก้าแปด
เก้าต่อแปดครับลิเจโม เปิดเข่าครับทนายต่อยสมุยยกสวยครับตรงนี้
โดด เออ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่ง
มามาล่ะมา
แปดต่อเก้านะครับทนายต่อยครับ
ว่าสิครับ
ร้อย
เร็วน้องน้อง
ยังเก็บได้นะครับดูทนายต่อยแก้ไขไปครับ
กระโดดเลยกระโดด มันรอห่างยัง
โอ้โหไม่มีแรงสับแล้วครับ
ไป กระโดดกระโดด
โอ้โห
ได้แต้ม
มันต้องกระโดดมันต้องกระโดด
เอฟ ซี พี่สมุยครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ เก้า เก้า
เก้าเท่ากันนะครับ เอาครับดูครับจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ติดเกี่ยวนะครับ น้องนิกยังงัดได้ครับ ไปมาหาทนายต่อยเปิดเข่านะครับโอ้สู้น่าดูครับทนายต่อย
ยี่สิบเยอะๆเนี่ย
ตีหยอด ไถมาโอ้โหลูกนี้ลิเจโมไถมา
ยี่สิบเยอะๆ
โอ้โห
อีกดิ
หมดแรงครับทนายต่อยดอกนี้นะครับ
ไม่น้อยจัง
พร้อมนะครับ
เอาฝั่งนู้นขยับครับสิบต่อเก้านะครับ
เก้า
มาครับสมุย โอ้โหปากหน้าเน็ตเลยนะครับ
อย่าอย่าไปดันตรงมาให้ตูตัวเบี้ยงออกมาเลย เลยตุ่มเลย
เก้าต่อสิบครับทนายต่อยมาครับเปิดหัวครับ โหลยขึ้นมานิก หล่นนะครับไปไหนทนายต่อยนะครับเก็บไม่ได้นะครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้านะครับปั่นมาครับทนายต่อยเปิด
กระโดดกระโดด โดด
ล้นไปนะครับเอา ตีหยอดสมุยครับโอ้โหลูกนี้
ได้แต้ม
ได้แต้มละขึ้นแท่นเลยครับทีมงานสุรินทร์นะครับ
เมื่อกี้สามต่อสามต่อ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมนะครับ
เอาครับแต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ สมุย โรยไป ติดน้องนิกแล้วครับงัดมา เอาติดเกี่ยวครับสมุยงัดไปก่อนนะครับ กระโดดแต่เบานะครับลิดตีข้ามมาก่อนนะครับ โรยไม้ ตีติดน้องนิกครับ ตีหาทนายต่อยโหดอกนี้ครับ ล้น ตีหาสมุยสมุยดันไปห่าง โอ้โหมงได้ครับลูกนี้ โอ้โหดอกนี้ครับ ถึงกับหมดแรงเลยนะครับ โอ้อัดฉีดห้าร้อยเลยครับ
โอ้ไม่ต้องไปเกี่ยวไม่เกี่ยวต้อยตัวหน้าที่ตัวเองเลย
ยังตามอยู่สองแต้มนะครับเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับทนายต่อยนะครับ
กีฬาพร้อมนะครับ พร้อมนะครับเก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหเสิร์ฟเสียนะครับ
บอกฟังเข้านี่แม่
พร้อมนะครับ
ไปล็อกลาล็อก
สิบเอ็ด เก้า
เอา match point อีกครั้งครับ ลิสุริน หยอดมาสมุยดานขึ้นไปห่างนะ โอ้โหมงแก้ไขดีนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
กรรมการใส่ตะกร้อหน่อยลูกนี้ใส่ตะกร้อหน่อย
พร้อมนะครับ เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ โรยไปครับเปิดหัวครับ น้องนิกโรยมาลิศสุรินทร์สับไปที่ทนายต่อย
เปลี่ยนเฉียวครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ล็อกน้องล็อกล็อกเปิดดีๆ
เก้า
เอาครับสิบเอ็ดต่อเก้าปั่นมาทนายต่อย
ไหนเข้าไปไหน
ดูลูกยกของสมุยครับ
กระโดดกระโดดกระโดด
เออนั่นแหละ
มาครับ
มาจากบ้านหลังเท้าแล้ว
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ออกข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกี่ยวให้เดี๋ยวเขาเกี่ยวให้ถือไปเลยเดี๋ยวเขาเกี่ยวให้ เดี๋ยวเขาเกี่ยวให้ ไปเลยเดี๋ยวเขาเกี่ยวให้ไปเลย
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ ไปครับลิศเปิดหัวครับดูนี่โรยมาแล้ว ลงต่อหน้าเลยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
หมวยไล่ไล่มันโตเกียวเลยลูกลุ่นๆในโตเกียวเลย
พร้อมนะครับ สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้า ไล่ซ้ายมาสมุย ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ ตีแก้ไปครับนิกเก็บได้ครับเอาแล้วเกมไม่เกม ตีหยอดโอ้โหลูกนี้ครับ
กระโดดกระโดด
ล้นครับ
ฟาว
ฟาวทนายต่อยครับตะกร้อเกมนะครับ เรียบร้อยนะครับ